ค่ะเพื่อนๆวันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ จะพาเพื่อนๆมาตัดผักบุ้งนะคะ เป็นเมนูมื้อค่ำนะคะสำหรับวันนี้ผักบุ้งที่ถ้าใครติดตามเรานะคะ จะเห็นว่าเป็นผักบุ้งในปลูกในภาชนะปลูกตะกร้าแบบนี้นะคะ ที่เราเคยพูดให้ดูแล้วนะคะ ก็คือมีตะกร้าซ้อนนะคะ แบบนี้แล้วข้างล่างเราก็จะใส่น้ำนะคะแล้วปุ๋ยตรงนี้เราก็ใส่ ขี้ไส้เดือนหรือปุ๋ยหมักอะไรก็ได้นะคะ ลงไปพอเรารดน้ำปุ๊บนะคะเขาก็จะลงไปข้างล่างในกะละมังนี้นะคะ ก็จะได้เป็นน้ำหมักปุ๋ยข้างล่างอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ได้ปุ๋ยข้างบนนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ เพราะอาศัยความชื้นจากข้างล่างนะคะ ก็จะมีรากผักบุ้งลงไปเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ทีนี้อายุผักบุ้งเก็บเกี่ยวเนี่ย 15-20 วันเราก็สามารถเก็บเกี่ยวกินได้แล้วนะคะ เป็นผักบุ้งแบบนี้นะคะ ถ้า เป็นผักบุ้งอ่อนก็ประมาณ 7 วันอาทิตย์กว่าๆอะไรเงี้ยก็เป็นผักบุ้งต้นกล้าต้นอ่อนกินได้ แต่นี้เราจะกินเป็นผักบุ้งไฟแดงเราก็ให้ต้นโตแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บเกี่ยวไปกิน ทีนี้เวลาเรากินนะคะ เราตัด นะคะ เราไม่ต้องถอนนะคะเพื่อนๆเราตัดนะคะ พอตัดเสร็จ ผักบุ้งตรงเนี้ย เราก็จะสามารถเก็บไว้นะคะบำรุงอย่างที่บอกค่ะ เราก็อาจจะใส่ธาตุอาหารเพิ่มให้เขาก็คือเป็นปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ใส่เพิ่มลงไปให้เขานะคะ ให้เขาแตกใหม่มาสวยเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ก็ตัดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเว้นมาอาจจะสักแบบประมาณคืบหนึ่งนะคะ จากโคนนะคะ เราก็จะตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัดให้ขาดชับๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ผักบุ้งนะคะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราที่เหลือก็จะเป็นตอผักบุ้งนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เราไม่ทิ้งนะคะ เราให้เขาเติบโตแล้วสามารถเก็บเกี่ยวกินในครั้งต่อไปได้เลยนะคะ ยุคสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้นะคะ เราสามารถปลูกไว้กินในครัวเรือนได้นะคะทำแค่ ไม่ต้องเยอะแค่ตะกร้านี่ก็ได้กินแล้วนะคะ ต่อรอบ แต่ถ้าสมมุติเราอยากจะแบบว่าได้กินต่อเนื่อง ตัดตะกร้านี้ แล้วมีให้กินต่อเนื่อง เราก็อาจจะทำอีกตะกร้าหนึ่งตัดสลับกันไปแบบนี้นะคะ ออกแบบการผลิตให้สามารถตัดเก็บเกี่ยวได้ตลอดอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นวิธีทำ ปลูกผักไว้กินง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากทำแบบเราบ้างนะคะ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ใน inbox ได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่าเป็นการแชร์นะคะ เป็นการแชร์ว่าถ้าใครจะทำแบบนี้นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ก็จะได้ผักบุ้งสวยๆแบบนี้ไว้กินเลยนะคะ วันนี้เราก็จะได้เมนูผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ตัดให้หมดเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพอผัดแล้วมันก็ยุบนะคะ โอเค นะคะ วันนี้ก็พามาตัดผักบุ้งนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเพื่อนๆนะคะ โอเค วันนี้ก็ ลาไปด้วยผักบุ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผักบุ้งใบไผ่นะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ